แฟนสาวของเขาอาจจะไปเล่นเซิร์ฟที่ไหนสักแห่งในแคลิฟอร์เนียตอนนี้ เธอเป็นนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ทหารผ่านศึก และนักไตรกีฬา แต่เธอไม่เคยขึ้นไปบนอวกาศเลย เหมือนที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ ในยานอวกาศที่กำลังขัดข้อง เขารู้ว่ามันขัดข้อง เพราะเสียงเครื่องยนต์ดัง เหมือนเสียงรองเท้าเทนนิสในเครื่องอบผ้า และอีกอย่างมันกำลังหมุนวนจนควบคุมไม่ได้อีกด้วย โดดเดี่ยวท่ามกลางเสียงดัง มนุษย์อวกาศรัดเอวตัวเองด้วยสิ่งที่ไม่รู้จัก และเขาจำเป็นต้องกดปุ่ม
Eject. Eject.
ไม่มีสายโยงเชื่อมต่อ เขาโบกมือไปที่ยานอวกาศของเขาขณะที่มันหมุนวนในอวกาศ เขาหรี่ตาลง เจนจะบอกเขาว่าไม่ต้องกลัวนี่คือจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด และในจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด นี้ทุกสิ่งเป็นไปได้ในทางคณิตศาสตร์ เขาจึงจินตนาการถึงแฟนสาวของเขา เดินมาหาเขาบนทางเดินริมทะเล หรือแม้แต่บนดาวพลูโต หรือดวงดาวบางดวง พร้อมกระดานโต้คลื่นใต้วงแขนของเธอ บอกว่าเห็นมนุษย์อวกาศไหม
ดูสิ